สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนทำตัวการ์ตูนในโปรแกรม Adobe Illustrator โดยใช้เครื่องมือ Basic Shape Tool แล้วก็ Pen Tool นะคะในการสร้าง อย่างแรกนะคะเราก็มาสร้างส่วนหัวแล้วก็ลำตัวกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้วงกลมนะคะเป็นส่วนในการสร้างใบหน้าของตัวละครนะคะ แล้วใช้สี่เหลี่ยมสร้างเป็นคอของตัวละครค่ะ ส่วนถัดไปที่เราจะสร้างนะคะก็คือหูของตัวละครค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนลำตัวค่ะ เราจะใช้สีม่วงในการทำนะคะ แล้วก็ใช้ Basic Shape Tool ในการสร้างรูปร่างวัตถุเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนบริเวณแขนของตัวละครค่ะ เราจะทำการสร้างรูปร่างมาสองอย่างนะคะ แล้วก็ทำตามในคลิปได้เลยค่ะ ใช้วงกลมเป็นลักษณะเหมือนมือของตัวละครนะคะ ต่อไปเป็นส่วนขาแล้วก็เท้าของตัวละครค่ะ แต่เนื่องจากตัวละครของเราเนี่ยจะใช้รูปร่างวัตถุในการทำนะคะ ก็อาจจะไม่เห็นลักษณะของเท้าค่ะ เราก็จะทำเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีขาแล้วก็มีรองเท้าของตัวละครค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นบริเวณผมค่ะ ซึ่งเราจะเลือกใช้สีที่เข้มกว่านะคะ แล้วก็ใช้รูปร่าง Basic Shape Tool ที่มีลักษณะสี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นการสร้างหน้าม้าของตัวละครนะคะ ใช้ Keep Tool ในการตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปค่ะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นการเพิ่มเติมรายละเอียดของตัวละครค่ะ ก็คือบริเวณหน้าตานะคะ เราจะทำการสร้างตาของตัวละคร ริมฝีปาก จมูก แล้วก็ขนตารวมถึงตัวละครเราก็จะมีกระเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครนะคะ ถัดไปนะคะเราจะมาทำการสร้างผ้าคลุมของตัวละครเราจากข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นการแก้ไขให้มันมีความเป็นเหมือนผ้าปลายแหลมมากขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ ส่วนถัดไปค่ะจะเป็นการเก็บรายละเอียดบนเสื้อของตัวละครนะคะ เพิ่มเติมให้ตัวละครมันดูมีอะไรขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ก็เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตัวละครที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะทำการพิมพ์ชื่อตัวละครที่เราสร้างไว้นี้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ